ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive ในคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับในตัวของร้านค้านะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่น เก้าสิบเก้า พดด้วงนะครับ ให้จับจองกันแล้วนะฮะก็จะมี skin ทั้งฝั่งของผีนะครับ แล้วก็ฝั่งของผู้รอดชีวิตก็นำมาในวันถัดไป นี่ครับ วันนี้จะเป็น <laughs> เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะ เออ หนึ่งชั่วโมงพอดีเลยนะครับ นี่ก็คือ skin ฝั่งของฝั่งของผีนะ <laughs> โอเคนะครับ ในราคา เก้าสิบเก้า พดด้วงนะครับ ก็จะเป็นเขานะครับอ่าส่วนถัดไปก็วันถัดไปก็จะเป็นฝั่งของผู้รอดชีวิตนะครับอ่าเป็น skin ของฝั่งผู้รอดชีวิต นะครับ เดี๋ยวรอได้เลย นะครับ แต่ตอนนี้นี่เลยครับ skin เขาโอ้โห เก้าสิบเก้า บาทนี่คือถูกมากนะ เรียกได้ว่าสายฟรีนี่คือ นะอยากได้อยู่แล้วนะครับ skin เขานี่เอาเราไม่กดดูไม่ได้เนี่ย โอ้ก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับ skin เขานะฮะนี่เลยเดี๋ยวซื้อเลยแล้วกันนะฮะ อืมมีโปรโมชั่นแบบนี้มาเอ่อ บ่อยพอสมควรนะสำหรับเอ่อเก้าสิบเก้าพดด้วงอ่ะ นะครับ เออเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะฮะสำหรับ skin นั้นอยู่ไหนเนี่ยโอเค โอ้เป็น skin ระดับเอ่อสีม่วงเลยนะ เออไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นเขาที่ สวยกว่าเดิม นะครับเขาสีแดงเป็นไง โอ้แบบสายแรดดูแบบเท่มากนะอ่าใส่เขาแบบดูน่ากลัวยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ นะครับ ใช้ได้นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อการอัปเดตร้านค้า skin เก้าสิบเก้าพดด้วงนะครับอืมก็ นี่เลยนะฮะอย่าลืมมาซื้อกัน นะฮะใช้เงินพดด้วงในการซื้อนะครับสำหรับ skin นี้ นะครับส่วน skin อื่น นะก็ <laughs> เป็นราคาที่คือ เรียกได้ว่า <laughs> ซื้อทีนี่หายไปเลยนะ เป็นหมื่นนะครับโอ้โห เยอะมากเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ เออตอนนี้มอลโมผม เรียกได้ว่ามีแค่ยี่สิบหกอันนะครับเออมียี่สิบหกอันนะครับแต่ ไม่เป็นไรนะฮะรู้สึกก็ จะมาเปิดให้มันหมดหมดไป นะครับสำหรับหม้อนี้นะ มันเราเปิดทีละห้าอันนะฮะ เปิดได้ห้าครั้งนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองมาเปิดดูกันนะครับ ว่าจะได้อะไร เปิดมาอันแรก เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะ <laughs> อันต่อไปครับ สีเขียวครับผม เปิดให้มันหมดไปนะ คือ ก็ โอ้โห คือ ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่ไอ้นั่นเหล็กไหลไม่รู้มาทำไมนะ โอ้โห มี skin บ้างนะครับเปิดอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรเลยสำหรับในครั้งนี้ ไม่มีอะไรเลยสำหรับในครั้งนี้ นะ โอ้โหสีเขียวล้วนเลยเฮ้ย อันนี้มัน ไฟตรงลูกตานี่สุดยอด โอเคมีแต่สีเขียวนะฮะ มีแต่สีเขียวนะวันนี้แล้วก็สีอื่นๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดหม้อนะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดต skin ในร้านค้านะครับเป็นแบบ skin ที่ถูกมากนะเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ